สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้บรรยากาศกับพ่อไปใดนะครับวันนี้ครับ งัวเข้าสนามประมาณ 300-400 ตัวนะครับ ร้อยเนื้อครับได้ขายหลายอยู่นะครับ นั่นร้อยเนื้อได้ไปแล้วนะครับ เวียดนามเข้าหาคนนะครับ เวียดนามมาซื้อตลาดหนองพอกหลายนะครับ เข้ามาหาคนนะครับ 25,000 สันราคาเปิด25,000นะครับ ต่อใดนะครับอยาก นะครับ สวัสดีครับ มันครับวันนี้ มันครับวันนี้
บ่ขายออกคือ
โอ้ขายออกแม่ลูกนะครับ
อันนี้ยัง
ยัง25,000
25,000
5,000นะครับสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083
083
350
350
6307
6307เป็นนะครับสนใจโทรมาสอบถาม
เบอร์กัน
นะครับสาวน้อยสวยๆนะครับสูง140บวกเครื่องดำๆนะครับ
ต่างเบิ่งว่านั่นแกอยู่กลางๆอ่ะ
ขอแข้งขอขาดีๆนะครับ งามเนี่ย ผมมีวากิว2ตัวนะครับมื้อนี้นะครับ เห็นมีวากิวนะครับ2ตัวนะครับ แต่ว่าบ่เห็นคนขายนะบ่เห็นเจ้าของนะครับ ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับ มีเขาสนามอยู่แต่ว่าบ่เห็นนะครับ บ่เห็นเจ้าของนะครับ ท่านนี่ก็มีงัว งามเนี่ยแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของนะครับ แม่ลูกสีดีขนาดนั้นแดงเข้มปิดนะ แดงดีขนาดนั้นมีสาวหน่อยพร้อมนะครับ แต่ว่าพอเห็นคนขายนะ กำลังต่อกันอยู่นะ 3,500 สูง110บวกนะครับ น้อยๆก็มีนะครับโอ้ วัวมันหาย วัวมันดิ่นวัวเข้าตลาดไหม ร้อยเนื้อสูง145บวกครับยาวๆนะครับ ในห่างเป็นให้เล่มกันนิดนึง17เดือน เอามือนี้ ห่างไทยให้กันอ่อนนะครับ
วุฒิวาสนิท
ได้กันนี่ดีวะ สาวหน่อยนะครับ ก็ได้2,500 เอา 2,400ว่านะครับ สูง110บวกนะครับ ได้กัน กำลังขาดกันอยู่200 2,500 2,500นะครับ เวียดให้16,000สูง140นะครับ ประมาณ140นะครับแม่แยกลูก ครับถือว่ามีเนื้อมีหนังอยู่นะครับ เวียดให้16สาวน้อย สาวน้อยสูง135บวก140นะครับ 12,500เนาะ บางๆนะครับบางๆนะครับ12,500นะครับ แม่แยกลูกท้องว่างสูง145นะครับ
วายบ่
เปิดมา14,000นะครับเปิด14,000นะ
ว่าออกยึดหลายว่าในนะ
ครับ สูงไงนะครับเครื่องดำอยู่14
ไม่รู้แล้วไม่บอกเลย
ค่าเจ้าบาทนะครับครบนี่
ผมนี่8,500 18,500ลูกแม่
18,500สั่งนะครับ โคมนี่นะครับ แม่สูงประมาณ135นะครับ18,500นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกประมาณ3ตัวนะครับ3-4ตัวนะครับ เครื่องเหลืองนะครับ
ปิ้งเข็ม
หัวโล้นอันนี้20,000แม่หัวโล้น
แม่หัวโล้น
หัวโล้นธรรมชาติ ลูกกระโล้นธรรมชาติด้วยกัน ครับ ร้อยแบบหลุมธรรมชาติ20,000นะครับ
แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกนะครับ สูงประมาณ140นะครับ20,000นะครับ เอาลูกงามนะแดงดีนะครับลูกงามงามนะครับ ลูกงามงามนะครับ อันนี้ก็งามงามเหมือนแม่ลูก อาจจะลูกประมาณลูกสองนี่แหละ ครบหนึ่งจังบาทนะครับ
นี่22
22,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
088
088 311
0726
0726สนใจก็มาสอบถาม นะ22เปิด นะครับ แม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยเครื่องดำนะครับ เครื่องดำดี นะครับ แม่สูง140ลูก120บวกนะครับ โคแม่ลูกงามๆกับ ยังอยู่หลักสองต้นๆนะครับสองนิดๆนะ แม่แยกลูกสูง106 155บวก
หาเสื้อบอก
นะครับร้อย ค่าจังหวัดครับ
6,000
16,000นะครับราคาเปิดนะครับ16 16ลูกประมาณ3ตัวบ่เกิน3นะครับเบิ่งเขาแล้ว เขา2กันกว่า3กันนะครับนะครับ เป็นแต่ได้กำไรหลายทาง <laughs> ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
025
025
6601
6601น่าสนใจโทรมาสอบถามครับ นมไข่นมดีนมดีนะเนี่ยนี่ครับ ขาดน้ำเลือดจังน้อยนะครับเครื่องดำนะครับสีเข้มๆนะครับ ออกมุมจังหน่อยนะครับ 160เบิ่ง มันได้กันจังหวัด นี่บ่ต้นนี่บ่ เป็นจะได้กับไล่หลายเลยที่เสียงดังกัน4 5 6
ห้องไว้14
ครับ สาวน้อย14,000นะครับ อันนี้แม่ลูก29,000นะครับ แดงๆนะครับลูกแรกนะครับสาวเก้าสาวเก้านะ อันนี้14,000นะครับ
เอากาเขาเจ้าหมด
ครับ
4,000ได้ 14ล่ะเอาหลายตายมันได้เท่าไหร่แล้ว
ครับ แม่ลูกนะครับ สาวเก้าเครื่องดำๆนะครับ
กันมามันแพงจะต่อไฟ ญาติได้งัวน่ะ จะตายไปเข้าไป
ครับ
ขายเอาได้
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
091
091
370
370
5524
5524นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนี้ครับ มื้อนี้ ราคาอยากถอยนะนัดนี้นะครับ นัดนี้ถอยนะครับ
แม่นี่ขายขายกูมันคนนะ
นี่ละตัวก็จับไว้ อีโลด
ครับ
ให้กู12,500เลย
นะครับ สาวหน่อยร้อยเนื้อก็14กันนะครับ หน้านี้นะครับเครื่องดำท้ายสวยนะครับกล้ามเนื้อดีนะครับ ครับอ้วนมากเลย ท้ายเป็นตะเบิงนะต้นนะครับ กล้ามเนื้อขาหลังดีนะครับกล้ามเนื้อส่วนท้ายดีนะครับ โอ้ยมื้อนี้ ราคาอ่อนนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ คึกคักอยู่นะครับเวียดนามก็ซื้อหลายนะครับมื้อนี้นะครับ เวียดนามซื้อหลายแต่ว่า ภาพรวมแล้วราคาอยากอ่อนนะครับ